เผยผลโหวตธีราทรบุญมาทัน และมาโน่โพลกิ้งหลังได้รับสิทธิ์เลือกนักเตะยอดเยี่ยมในงานเดอะเบสฟีฟ่าฟุตบอลอวอร์ด สองพันยี่สิบสอง เมื่อวานที่ผ่านมา ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ฟีฟ่าจัดงานเดอะเบสฟีฟ่าฟุตบอลอวอร์ดประจำปี สองพันยี่สิบสอง โดยมีการประกาศรางวัลสำหรับนักฟุตบอลชายและหญิงโดยดูจากผลงานในรอบปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งรางวัลไฮไลท์สำคัญคงหนีไม่พ้นรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมชาย โดยลิโอเนล เมสซี่ดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาของปารีสแซงต์แชร์กแมงที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง พร้อมตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ด้วยสถิติ เจ็ด ประตู สี่ แอสซิสต์รับรางวัลดังกล่าวไปครอง โดยธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยชุดแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง และมาโน่โพลกิ้งกุนซือช้างศึกเป็นสองคนจากประเทศไทยที่ได้รับสิทธิ์ดังกล่าว โดยโกอุ้มโหวตลิโอเนล เมสซี่ คีเลียน เอ็มบัปเป้ ลูกาโมดริชส่วนมาโนโหวตลิโอเนล เมสซี่ คีเลียน เอ็มบัปเป้ เออร์ลิงเบราฮาลัน สำหรับการคิดคะแนนของฟีฟ่าในการเลือกรางวัลดังกล่าว นักเตะที่ถูกโหวตเข้ามาเป็นคนแรกได้ ห้า คะแนน คนที่สองจะได้ สาม คะแนน และคนที่สามจะได้ หนึ่ง คะแนน